นะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็จะมาขอโชคขอลาภนะคะและก็จะมาจุดนะคะตัวเลขเสี่ยงทายนะคะที่จอมปลวกนะที่ บ้านของแอดมินเองนะคะหลังจากงวดที่แล้วนะจุดได้ 543 นะคะแอดมินก็ได้โชคได้ลาภนะที่ 43 นะคะ ก็ได้บอกกล่าวไว้นะไม่ได้บอกเยอะเนาะแค่ได้บอกไว้ว่าถ้าถูกนะคะจะนำน้ำแดงมาให้นะคะแล้วก็มี ดอกไม้นะคะหรือว่าขันห้ามาให้เนาะแล้วก็หมากพลูนะคะ มาให้เนาะหลังจากที่แอดก็ได้โชคไม่เยอะนะคะเนาะได้นิดนึงนะคะได้ที่ 43 นะคะเกือบแตก 3 ตัวนะคะทุกท่านจุดได้ 543 นะคะงวดที่ผ่านมา 1 ธันวาเนาะ แอดก็จะมาแก้บนแล้วก็ขอต่องวดให้ FC ด้วยนะคะเป็นแนวทางนะคะเนาะ ที่จอมปลวกนะคะนี่แต่ก่อนยอดจะขึ้นสูงกว่านี้ค่ะแต่ว่ายอดหักนะคะทุกท่านเนาะเหลือเท่านี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินก็จะ เตรียมของไหว้ก่อนเนาะจุดธูปจุดเทียนนะคะเทียนอาจจะไม่ติดนะคะว่าลมแรงมากเลยนะคะแล้วก็หนาวเนาะที่นี่นะคะ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ เดี๋ยวก็จะ
ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี
เดี๋ยวเราก็จะจุดเลขธูปตัวเลขเสี่ยงทายนะคะ ธูปตัวนี้นะคะก็จะมีอยู่ 3 ตัวเลขนะคะ ขอให้มางวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะลมค่อนข้างแรงนะคะ งวดที่แล้วนะแตก 2 ตัวนะคะเกือบ 3 ตัวเนาะ จุดได้ 543 นะคะแอดก็ได้นิดหน่อยนะได้ที่ 43 นะคะทุกท่าน จะมาขอให้เนาะหลังจากที่แอดได้นะคะก็จะมาขอเพื่อแบ่งปันแนวทาง FC ทางบ้านนะคะ ที่จอมปลวกเนาะ นี่ก็ จุดได้นะคะก็ 3 งวดแล้วนะคะ ที่ได้มานะคะ จุดเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะปักนะคะ วันนี้ก็ได้นำนี่ค่ะขันห้านะคะ แล้วก็หมากพลูแล้วก็น้ำแดงนะคะที่ได้กล่าวไว้ในงวดที่ผ่านมานะคะ ว่าถ้าได้นะคะ ก็จะนำน้ำแดงนะคะ มาถวายนะคะ นี่นะคะ เลขธูปจุดแล้วนะคะเนี่ย เราปักเลยนะคะ อ่ะ ปักเนาะ ปักเลยเนาะ ตอนนี้นะคะก็ได้จุดนะคะ เลขธูปตัวเลขเสี่ยงทายนะคะ ก็แอดก็เคยมาจุดขอตรงนี้นะ3ครั้งนะคะ งวดที่ออก26แล้วก็งวดถัดมา26อีกนะคะ ก็ได้นะคะ ก็ปรากฏว่าออกตรงกับเลขธูปที่มาจุดนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็จุด ได้43นะคะเนาะ ก็ได้เอาน้ำแดงนะมาให้ตามที่บอกไว้เนาะ ก็จะมาขอเนาะงวดนี้จะมาแบ่งปัน FC ด้วยนะคะ ได้นำเลขธูปนะเหมือนเดิมเนาะมาขอ3ตัว2ตัวนะคะ งวดวันที่16ธันวานะทุกท่านเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเลขนะคะ
เลข5
เลข5เหรอ
ใช่
ลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ตัวแรกออกมาแล้วเนาะ เป็นเลข5นะคะ หลังจากงวดที่แล้วเนาะได้43นะได้ น้ำแดงขวดหนึ่งเนาะ ถ้างวดนี้นะคะ2ตัว3ตัวถ้าเข้านะคะก็ จะได้เยอะกว่านี้เนาะ นอกจากน้ำแดงขวดหนึ่งก็อาจจะเพิ่มนะคะ จากน้ำแดงขวดหนึ่งก็อาจจะเป็น9ขวดนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะหมากพลูเหมือนเดิมนะคะ ที่2นะคะ5แล้วก็2นะคะ ตัวที่3กำลังนะคะทุกท่านเนาะ ใครอยากจะให้เป็นตัวไหนคอมเมนต์มาเลยนะทุกท่าน ตัว2ตัวแรกชัดมากนะ52ชัดเลย ส่วนตัวที่3ใครอยากจะให้เป็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ เผื่อจะตรงใจ FC ท่านไหนนะคะ นี่ก็เป็น แนวทางโชคลาภนะงวดวันที่16ธันวาคม 2567 นะคะ งวดก่อนแอดก็ได้ 43 ที่จอมปลวกนี้นะคะ ที่บ้านแอดเนาะ ก็ได้ 43 นะคะ เลยมาของวดนี้แล้วก็ถ่ายแบ่งปันให้ FC ด้วยนะคะ เหมือนจะเป็น 6 หรือเปล่า ดูกันชัดๆนะคะ สามตัวเนาะ ทั้งสามตัวนะคะก็ได้ไหม้ออกมาหมดแล้วนะคะ มีเลขนะคะ 526 นะคะทุกท่านเนาะ ส่วนใครจะไปแปลงเป็นเลขตัวไหนก็แล้วแต่พิจารณานะคะเนาะ 526 หรือว่า 529 นะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ รัฐบาลไทย ชัดเจนนะคะทุกท่าน ส่วนเลขธูปนะก็ได้ไหม้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคลาภเนาะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ 526 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ